นะ เอา ก็ถึงตอนนี้เราก็ได้ 4 ทีมสุดท้ายที่จะไปชิงความเป็นเจ้ายุโรปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ ปืนใหญ่อาร์เซนอลโชว์ฟอร์มเหนือนะครับ บุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับเจ้าถิ่น ก็เรียกว่าย้ำแค้นย้ำชัยกับเรอัลมาดริดนะครับ อีกครั้งหนึ่ง เมื่อคืนนี้บุกไปเหยียบจมูกนะครับ เอาชนะแชมป์เก่าเรอัลมาดริดถึงถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิว 2 ประตูต่อ 1 รายละเอียดในเกมก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ด้วยสกอร์ที่นำอยู่ในเลกแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถึง 3 ประตูต่อ 0 โอ้โห มันก็เป็นงานยากสำหรับแชมป์เก่าเรอัลมาดริดแหละ แม้ว่าจะได้ชื่อเป็นผู้เชี่ยวชาญในเกมยุโรป และถือว่าเป็นเจ้ายุโรปนะครับ สถิติสูงสุดของเจ้ายุโรปนี่เรอัลมาดริดนี่เรียกว่าโกยหนีทีมอื่นนี่ไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับ แต่ปีนี้ไม่ใช่ปีของแชมป์เก่า อาร์เซนอลเอาชนะมาดริดทั้งเกมเหย้าและเกมเยือน ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศด้วยสกอร์รวมนะครับ 5 ประตูต่อ 1 นะ โชว์ฟอร์มสมราคาเต็งหนึ่งนะครับ โดยจะผ่านเข้าไปพบกับ เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ โอ้ นี่สุดมันเลยนะครับ <laughs> ถือว่าฟอร์มแกร่งทั้งคู่เลยนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นเลยนะครับ ทั้งเปแอสเชแล้วก็อาร์เซนอลมาพีคช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันจริงๆ ก็ไป แต่ก็นะ เดี๋ยวไปดูกันว่ารอบชิงชนะเลิศ ซึ่งจะมีขึ้นในปลายเดือนนี้นะครับ น่าจะประมาณ 29 30 เมษายนนี่แหละนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆวันค่อยมาว่ากัน ว่าถึงวันนั้นฟอร์มของทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรนะครับ เปแอสเชนี่ไม่น่าจะมีเกมลีกให้กวนใจ เพราะว่านำโด่งเป็นจ่าฝูง และน่าจะเข้าป้ายไม่ยาก แต่อาร์เซนอลนี่ต้องมาตั้งสติแล้วนะครับว่าจะมุ่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งโอกาสสูงมากนะครับ เตะอีก 3 นัดนี่ถึงแชมป์เลยนะครับ ซึ่งยากกว่าพรีเมียร์ลีกหลายเท่านะ เอ้ย โทษ พรีเมียร์ลีกยากกว่าหลายเท่า เอ๊ะ ยังไง พูดยังไง <laughs> เพราะพรีเมียร์ลีกเหลือเกมถึง 6 เกมนะครับ และโอ้ พลาดไม่ได้เลย ลิเวอร์พูลนำห่างไปถึง 13 แต้ม เหลือเกมอีก 6 เกมนะครับ 18 แต้มเท่านั้นเองนะครับ ก็ตอนนี้ ก็ต้องมาดูกันแหละว่ามิเกล อาร์เตต้าจะเอาอย่างไรนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่ง บาเยิร์นมิวนิกก็ <laughs> แม่มันจะเป็นอาถรรพ์ของคิงแฮร์รี่หรือเปล่า แฮร์รี่เคนเมื่อคืนนี้ มีส่วนในการทำประตูให้ทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกขึ้นนำอินเตอร์มิลานไปก่อนนะครับ แต่ <laughs> มิลานก็ ไม่ยอมอ่ะ แซง กลับมาได้ แต่สุดท้ายก็ เสมอกันไปนะครับ2ประตูต่อ2หวุดหวิดจวนเจียนทีเดียวนะครับทำให้อินเตอร์มิลานซึ่งไปชนะในเลกแรกมา2ประตูต่อ1นะครับ ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศด้วยสกอร์รวม4ประตูต่อ3หวุดหวิดทีเดียวคู่นี้นะครับ อินเตอร์มิลานจะผ่านเข้าไปพบกับ FC บาร์เซโลนา นะ ถามว่า เห็น4ทีมแบบนี้ประกบคู่ออกมาแบบนี้ ทีมใดจะฝ่าเข้าไป รอบชิงชนะเลิศที่มิวนิก ปีนี้ชิงที่มิวนิกใช่ไหม เสียดายแทนบาเยิร์นมิวนิกถ้าใช่อย่างนั้นนะครับถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัย โอ้โหนะ คู่ชิงในฝันนี่มันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลกับบาร์เซโลนานะครับซึ่งตอนนี้เขามองว่าเป็นเต็ง1เต็ง2แหละนะครับ แต่ก็ประมาท เปแอสเช แล้วก็อินเตอร์มิลานไม่ได้นะครับก็ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ ทีม ที่เหลืออยู่นี่ก็ ชื่อชั้นก็ถือว่า บิ๊กเนมแหละนะครับไม่ถึงกับพลิกล็อกแต่ประการใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์มิลาน บาร์เซโลนาหรือ เปแอสเชแล้วก็อาร์เซนอลต่างก็ มีเกียรติภูมิมีชื่อเสียงมายาวนานนะครับและก็ การที่มาถึงตรงนี้ ไม่ได้มาโดยโชคช่วยแน่นอนนะครับฝีมือล้วนๆนะครับฟันฝ่ามาถึงรอบรองชนะเลิศได้ทั้ง4ทีมคู่ควรอย่างยิ่งไม่ว่าใครจะฟันฝ่าไปถึงรอบชิงชนะเลิศและชูถ้วยในบั้นปลายก็เหมาะสม ด้วยกันทุกทีมนะครับก็ติดตาม เราเองก็ น่าจะ เป็นผลดีกับ ลิเวอร์พูลนะ ถ้า อาร์เซนอล ชั่งน้ำหนักแล้วนะครับ แชมเปี้ยนลีกน่าจะเป็นอะไรที่ หวังได้แล้วก็ใกล้เคียงยิ่งกว่า แล้วก็เป็นสิ่งที่คิดว่าเด็กปืนตอนนี้นะครับ แชมเปี้ยนลีกนี่น่าจะเป็นรายการที่เฝ้ารอแหละนะครับ ก็จะทำให้งานของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกง่ายขึ้นนะครับ บางทีแชมป์อาจจะจบในสัปดาห์นี้ แหม อย่างช้าก็ไม่ควรจะเกินเดือนเมษายนนะ <laughs> เอาก็ติดตามนะครับ ฟุตบอลบางทีมันก็จังหวะใครจังหวะมันนะครับ อะไรก็เป็นไปได้ในฟุตบอลนะครับ และข่าวดีสำหรับเด็กหงส์วันนี้นะครับ เฟอร์จิล ฟานไดค์จรดปากกาต่อสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อย รายละเอียดสัญญายังไม่เป็นที่เปิดเผย แต่ 2 ปีนะครับ ทั้งโมฮาเหม็ด ซาลาห์ และก็เฟอร์จิล ฟานไดค์จะอยู่เป็นเสาหลักให้กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปอย่างน้อยอีก 2 ปีนะครับ ร่วมกันสร้างตำนานด้วยกันทั้งโมฮาเหม็ด ซาลาห์และก็เฟอร์จิล ฟานไดค์ก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับเด็กหงส์ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้มีเกมที่ King Power Stadium กับเลสเตอร์ซิตี้แหมนะ รถแห่ก็วอร์มเครื่องได้แล้วนะครับ <laughs> มีสุขทุกคนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจรายละเอียดของสัญญาเฟอร์จิล ฟานไดค์และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ว่าจะมีรายละเอียดอย่างไรก็ เดี๋ยวถ้าได้ข่าวเพิ่มเติมมาก็จะมาเล่าสู่กันฟัง มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ